มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย และสนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
เย้ใยขาวๆพวกนี้ช่วยชีวิตเจ้ากวางไว้ เอ ก้อนสีขาวๆหน้าตาคุ้นๆแบบนี้คืออะไรกันนะ
สำลี
ไส้นุ่มๆในตุ๊กตาหรือเปล่า
จะใช่สำลีหรือใยสังเคราะห์ที่อยู่ในตุ๊กตาอย่างที่พวกเราคิดกันหรือเปล่า ต้องพิสูจน์กันหน่อย
ของเราคือไส้ตุ๊กตา
ของเราเป็นสำลีนี่
ไม่เหมือนกันของเรามันนิ่มกว่านี้
ไม่เหมือนกันครับ
นะโมเราคิดว่าน่าจะเป็นไออันนี้
เอาชื่อว่าน่าจะเป็นอันนี้ลงกว่า หนึ่งสองสามเนี่ย
หยังหยัง
สำลีมันเจอลงไปเยอะๆใส่เยอะๆ
ลอย
ลอยกดลงไปตรงน้ำเลยกดลงไปให้มือลงน้ำเลย
อือ
จมจมจม
กดมันก็จมเลยอ่ะต้องเป็นใยขาวๆที่ลอยน้ำได้
ไม่ใช่สองอันนี้แล้วมันคืออะไรอ่ะ
โอ้ ใยขาวๆลอยมาจากต้นไม้ต้นนี้เหรอต้นอะไรเนี่ย
ยี่ยี่อะอย่างอะอย่าง นี่ นี่นี่นี่อันนี้ต้นนุ่น ส่องเลย
มีอยู่นิดนึงอ่ะ อุ้ยมีกล้วยด้วยกล้วย
ไม่ใช่กล้วยต้นอันนี้มันของลำต้น
กล้วยกล้วยกล้วย ดูกล้วยกล้วย
ไม่ใช่กล้วย โอ้เห็นเม็ดเม็ดอะไรก็ไม่รู้ สีดำสีดำกับขนขาวขาวเบามาก มันเบามากที่สุดในโลกเลย นุ่มมากๆเลย
มันเบามากเลยแล้วมันก็นิ่มๆด้วยมันอยู่ในของอันนึงที่เหมือนกล้วยมันมาจากบนต้นไม้
เอาได้เยอะเลย ย่าย่าย่า
นุ่นดึงง่าย ไม่เหนียวเลย ตาลกับสีเหนียวนิดนึง
แล้วมันก็จะนุ่มกว่าสองอันนั้นด้วย ฉีกง่ายมากที่สุดหนึ่งสองสาม
ห้า หนึ่งสองสาม มันลอย
ลอย
แล้วพอเราเอาขึ้นมามันก็ไม่เปียกเลยด้วย
ได
มันไม่เปียกเลย
้ ขึ้นมา ไม่เปียกเลยนะ
พอมันจมลงไปมันก็ลอยขึ้นมา มันก็ไม่เปียกเลย นุ่นมันไม่เหมือนอันอื่นเลย
ใยขาวๆของนุ่นนี่เองที่ช่วยชีวิตเจ้ากวางได้ขอบคุณนะเจ้านุ่นนุ่มนิ่ม
ว้าว ดอกนุ่นสวยจังเลย โอ๊ะโอ๊ะ ไปไหนกันเนี่ย ว้าว ใยนุ่น นุ่มๆ ช่วยให้เมล็ดนุ่นบินได้ และเอามาใช้งานได้อีกด้วย
ผู้มิงจมจม
มันจมอ่ะ
ขอเล่นจมน้ำหมดเลยแบบนี้ต้องใช้ตัวช่วย หุ่นยนต์มันใช้บอก เออแค่นี้
มันลอยแล้ว
เออของผมจม เอาใส่ให้เยอะกว่านี้
ลอยได้สองตัวแล้ว
<laughs> ลอยอีกเกลลอย โอ้ มีอีกไหม
มันลอยหมดแล้ว
หมดแล้ว ใยนุ่นนุ่มๆช่วยให้ลอยน้ำได้สุดยอดไปเลยนะเนี่ย
หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หนูอยากประดิษฐ์ แคปซูลยาวิเศษ เวลามีสัตว์ป่าตัวไหนป่วย แล้วก็จะใช้เครื่องบินไปส่งยาแคปซูลนี้ให้ทั่วป่าเลยค่ะ แค่นี้สัตว์ป่าก็ไม่ต้องป่วยตายแล้ว เย้ ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ